โอ้โห ดอกสวยๆฮะ ไม้ยามราตรีของน้าเล็ก วันนี้ ดอกโป๊ยเซียน สวยงามจริงฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ดอกไม้ยามราตรีของน้าเล็ก พามาชมไม้สวยๆ ที่บ้านคุณมยมหวานนะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่มีดอกสวยงามมากๆเลย นะนี่คือ โป๊ยเซียนครับผม ดอกสีแดงถือว่าสวยงามมากๆเลย เป็นไม้มงคลที่ถือว่าน่าเลี้ยงนะ หลายคนชอบเนี่ยเพราะมีดอกสวยงาม โดยเฉพาะที่บอกว่าออกดอก8ดอกเนี่ยจะเป็นไม้มงคลฮะ มีโชคมีลาภ ดูแต่ละชุดนะสวยจริงๆฮะเนี่ย ดอกของเขา ดูความงามของใบของดอก สวยจริงๆฮะนะ โป๊ยเซียนเนี่ยก็มีหลากหลายสีฮะนะ สีชมพูสีขาวสีเหลือง หรือดอกลาย สารพัดนะ ก็แล้วแต่นะ แต่เดี๋ยวนี้สีแดงเนี่ยถือว่าสวยสดจริงๆฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ